วันนี้ห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับพร้อมแล้วที่จะเดินทางไปสิงคโปร์ใช่ไหม
ครับผมพร้อมแล้วครับ
ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ
ครับผม
<laughs> ไม่ว่าตั๋วเครื่องบินก็เฮียกระจายจัดการให้เรียบร้อย
โอเคครับ
ครับแล้วก็เห็นเจริญพรขอคำแนะนำมาหรือว่าขอหารือมาในเรื่องการไปมอบโล่เกียรติยศให้กับอาจารย์ทั้งสองนะครับ
ก็ยินดีนะเหมาะสมแล้วล่ะครับ
บอกว่าอยากจะไปไปเยี่ยมถึงสถานศึกษาก็บอกว่านัดเวลามากันแล้วกัน
ครับผมเดี๋ยวผมจะคุยกับเจริญพรและก็นัดหมายกันนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมอ่ะขอบพระคุณอย่างสูงครับอ่ะจะเป็นขวัญกำลังใจนะครับลุงพร้อมจะพาเจริญพรคำจันทร์และก็สมพงษ์มวันไปพักผ่อนสมองที่สิงคโปร์โอ้ยดีใจจัง <laughs> อ่ะมาฟังข่าวนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับเรียนถึงผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนอุเทนพัฒนานะครับในช่วงของวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบแปดเดือนกรกฎาคมนะครับสองสัปดาห์นี้นะครับทางโรงเรียนอุเทนพัฒนาก็มีการหยุดการเรียนการสอนนะครับเนื่องจากว่านักเรียน นักศึกษาวิชาทหารของโรงเรียนอุเทนพัฒนานั้นจะต้องไปทำการฝึกภาคสนามที่โรงเรียน บ้านแพงพิทยาคมนะครับซึ่งเป็นจำนวนมากก็กระทบกระเทือนกลัวว่าลูกหลานจะเรียนไม่เท่ากันก็เลยเพื่อความเสมอภาคในการเรียนนะครับก็หยุดการเรียนการสอนและก็จะเปิดเรียนปกตินะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับฟังข่าวส่วนกลางบ้างกันแล้วกันนะครับเรื่องของ การที่สำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะครับก็ได้มีการสรรหาผู้อำนวยการสำนักงานเขตผู้อำนวยการสำนักงานคุรุสภาจังหวัดนะครับซึ่งก็ได้มีการสรรหาและก็มีการคัดเลือก เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะประกาศผลได้สาเหตุเนื่องจากว่าตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาจังหวัดนั้นมีสถานะเทียบเท่าผู้อำนวยการสำนักซึ่งเป็นตำแหน่งเทียบเท่าข้าราชการระดับเก้านะครับที่สำนักงานคณะ ที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นะครับกำหนดให้เสนอขอความเห็นชอบจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติก่อนแต่งตั้งนะครับเพื่อความละเอียดรอบคอบในการแต่งตั้งผู้อำนวยการสำนักงานคุรุสภาจังหวัดนะครับจึงต้องมีการเสนอเรื่องให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นี้นะครับเพื่อหารือว่าตำแหน่งผู้อำนวยการเลขสำนักตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการคุรุสภาจังหวัดอยู่ภายใต้การกำหนดของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือไม่นะครับก่อนที่จะมีการประกาศผลการสรรหานะครับสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาก็จึงขอเลื่อนการประกาศผลการสรรหาผู้อำนวยการสำนักงานคุรุสภาจังหวัด จากภายในวันที่สี่กรกฎาคมออกไปก่อนจนกว่าจะทราบผลการหารือนะครับอ่าอันนี้ก็เลื่อนแล้วก็รอลุ้นกันอยู่นะครับว่าผู้อำนวยการสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาของจังหวัดนี้จะมีเป็นใครนะครับส่วนเรื่องการประเมินวิทยาฐานะเชิงประจักษ์ตอนนี้ก็มีออกข่าวมาก็คงจะยืดไปเรื่อยๆแหละครับเพราะว่าบอกว่าเกณฑ์ไม่ชัดเจนว่าอย่างนั้นนะครับหลังจากที่เราส่งเข้าไปแล้วโดยมีผู้ส่งผลงานที่เป็นข้าราชการครูส่งเข้ามาเพื่อขอเลื่อนและมีวิทยาฐานะทั้งสิ้นหนึ่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า รายนะครับเป็นแบ่งออกเป็นชำนาญการพิเศษในสามร้อยแปดสิบสี่ รายแล้วก็วิทยาฐานะเชี่ยวชาญนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง รายนะครับซึ่งสมพงษ์ อุมวันคมศิลป์อนันต์ตลอดจนทิพวรรณวีระดีแนบเนียนส่งเข้าไปแล้วก็รอลุ้นอยู่นะครับขณะนี้นะครับทางท่านผานิชมีสุนทรรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าจากการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเมื่อเร็วๆนี้นะครับที่ประชุมก็พิจารณาในเรื่องของการประเมินวิทยาฐานะเชิงประจักษ์ตามหลักเกณฑ์บสิบสามปีห้าหกนะครับก็บอกว่ามันมี ข้อขัดแย้งหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเนื่องจากว่าไม่ชัดเจนในหลักเกณฑ์นะครับไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ก็มีปัญหาในทางปฏิบัติในเรื่องของรางวัลที่ได้รับเพราะว่าครูที่ส่งเข้ามานะครับก็ส่งสารพัดรางวัลเข้ามาและก็บอกภายหลังว่าไม่ได้เพราะกคศไม่ได้ประกาศว่าก่อนรางวัลอะไรบ้างจะเข้ามาเป็นหลักเกณฑ์ในการเชิงประจักษ์ในครั้งนี้นะครับที่ประชุมบอร์ดก็เลยมีมติให้สำนักงานกคศนะครับเร่งดำเนินการโดยไปกำหนดปฏิทินให้ชัดเจนว่าใน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า รายจะมีปฏิทินเร่งรัดการประเมินผลงานเชิงประจักษ์ของครูได้อย่างไรและก็จะให้ไปสะท้อนว่ามีปัญหาอะไรบ้าง เช่นรางวัลส่งมาแล้วไม่ตรงก็ให้ไปทบทวนและปรับปรุงหลักเกณฑ์ให้ได้มาตรฐานนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับท่านรองปลัดกระทรวง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่านอกจากนี้ที่ประชุมยังฝากข้อสังเกตไปถึงระบบการตรวจประเมินผลงานว่าต้องต้องมีมาตรฐานประกาศให้ชัดเจนและควรจะมีการกระจายอำนาจไปยังเขตพื้นที่หรือต้นสังกัดของครูและบุคลากรการศึกษาหรือไม่อ้าวอันนี้ก็พิจารณากันไปนะครับส่วนที่ส่งไปแล้วก็ขอความเห็นใจแล้วครับไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วนะครับสามปีแล้วก็มีการพิจารณากันบ่อยๆเลื่อนกันไปบ่อยๆก็น้อยอกน้อยใจกันเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องของระบบนะครับ เรื่องของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับที่ทำการสอบนะภาคกและภาคขนะเรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้นะครับก็ได้มีการประกาศของคณะกรรมการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่โดยท่านสุทธศรีวงศ์สมานนะครับปลัดกระทรวงศึกษาธิการประธานคณะกรรมการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขตพื้นที่นะครับก็ได้มีการประกาศผลผู้สอบผ่านภาคกและภาคขซึ่งจะได้คะแนนแต่ละ ภาคนะครับไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบนะครับปรากฏว่าสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษานะครับเขตพื้นที่การศึกษาทั่วไปมีผู้สอบผ่านทั้งหมดสามสิบสองรายนะครับเขตพื้นที่การศึกษาพิเศษ เฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมีผู้ผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่สองรายนะครับส่วนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตพื้นที่การศึกษาทั่วไปนะครับมีผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดสิบสองรายนะครับในจำนวนที่ประกาศผลการผ่านนี้ครับระดับมัธยมของจังหวัดเราไม่มีชื่อนะครับไม่มีชื่อนะครับส่วนระดับประถมศึกษาก็ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าสอบหมายเลขประจำตัวนะครับหนึ่งหกห้าสามก็คือท่านอภิชัยธรรมานนะครับรองผู้อำนวยการสพปนพหนึ่งก็คงจะได้ไป ทำการสอบประเมินสมรรถนะทางการบริหารแล้วนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่หกกรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกานะครับผลเป็นยังไงก็คงจะต้องรอลุ้นกันอีกต่อไปก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับท่านอภิชัยธรรมานนะครับเรื่องของการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในระดับจังหวัดนะครับซึ่งจะทำการแข่งขันคัดเลือก เอา วอลเลย์บอลประเภททีมชายและก็ทีมหญิงจังหวัดละหนึ่งทีมนะครับชายหนึ่งทีมหญิงหนึ่งทีมของจังหวัดนครพนมโดยสำนักงานประถมศึกษา นครพนมเขตหนึ่งนะครับจะเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันนะครับก็จะมีการแข่งขันในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเรื่องของสพม ยี่สิบสองนะครับท่านสมชัยอุมวันส่งข่าวมาบอกว่า ในการประกวดโครงงานแปดกลุ่มสาระและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับซึ่งจะทำการคัดเลือกไปแข่งขันในระดับภาคนะครับในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิงหาคมที่มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาในส่วนของสพม ยี่สิบสองจะทำการแข่งขันในวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับโดยในจังหวัดมุกดาหารจะแข่งที่สำนักงานประถมศึกษาจังหวัดมุกดาหารส่วนจังหวัดนครพนมเดิมทีเดียวจะแข่งขันที่สพม ยี่สิบสองนะครับก็เปลี่ยนสถานที่ไปทำการแข่งขันที่หอประชุมรัตนโกสินทร์โรงเรียนปิยะมหาราชลัยนะครับขณะเดียวกันนะครับทางท่านรองปริญญาธรเสนาก็บอกว่าสพม ยี่สิบสองจะจัดประกวดโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติพุทธชยันตีเฉลิมราชและก็โครงงานคุณธรรมของมูลนิธิเปรมติณสูรานนท์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเยาวชนทำดีถวายในหลวง ลดเลิกพฤติกรรมเสี่ยงสร้างงานจิตอาสาพาครอบครัวอบอุ่นหนุนชุมชนเข้มแข็งนะครับโดยโรงเรียนใดที่จะส่งเข้าประกวดหรือแข่งขันครั้งนี้ก็ขอให้ส่งใบสมัครไปที่สพม ยี่สิบสอง ภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับขณะเดียวกันนะครับทางท่านสมชัยอุมวันก็จะมีการประชุมครูผู้รับผิดชอบสื่อระบบ e-learning นะครับโรงเรียนละสองคนก็คือ อี ดี แอล โรงเรียนละสองคนนะครับโดยจะประชุมผู้รับผิดชอบในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับที่ห้องประชุมสี่สพม ยี่สิบสอง นะครับก็มีโรงเรียนต่างๆที่เข้าร่วมโครงการก็มีโรงเรียนวัดบึงเหล็กวังกระแสพัทายชาติจำปานาโทมอุเทนพัฒน์พลังราชหนองสูงศรีโคตบูรณ์ร่มเกล้าป่าปากและก็ว่านใหญ่นะครับมาดูว่าระบบจะเป็นอย่างไรนะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับทาง โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูลนะครับจากจังหวัดมุกดาหารที่เป็นศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศที่สองภาษาญี่ปุ่นนะครับจะมีการประชุมครูผู้สอนภาษาญี่ปุ่นในวันพุธที่เก้ากรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกาก็ขอเชิญครูผู้สอนภาษาญี่ปุ่นร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมโรงเรียนท่าพนมโดยทางท่านผู้อำนวยการอภิชาเจริญนามเดชากุลนะฮะ บอกว่าในวันนี้จะมีการตั้งผ้าป่าการกุศลขึ้นครับเพื่อที่จะเป็นทุนการหาทุนสร้างอาคารนาฏศิลป์และพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนท่าพนมครับวันนี้ครับ จะตั้งองค์พระป่าที่หอประชุมจุลมณีโรงเรียนท่าพนมนะครับขอเชิญท่านร่วมทำบุญอย่างน้อยๆนะครับก็ได้ เงินปัจจัยตรงนี้นะฮะมาพัฒนาการศึกษาครับทางท่านอาจารย์อภิชาเจริญนามเดชากุลนี่ก็เชิญ ท่านผู้มีเกียรติท่านที่มีจิตศรัทธาไปร่วมในงานในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะครับลุงพร้อมนี่ก็ถูกเชิญเหมือนกันแต่ว่าวันนี้มีงานค่อนข้างจะเยอะเลยครับในเมืองนะครับอาจารย์ถ้ายังไงจะมีโอกาสเจอกันก็จะ สนับสนุนอย่างแน่นอนนะครับท่านอาจารย์ครับในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าท่าพนมฮะลุงพร้อมนี่ท่าพนมหนึ่งสี่นะฮะ มาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
การประชุมใหญ่การสัมมนาใหญ่ระดับชาติเนี่ย มีขึ้นในวันนี้เริ่มแล้วนะครับเป็นการประชุมระดับ ชาติและนานาชาติด้านสุขภาพของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี มหาวิทยาลัยนครพนมของเราครับที่จะจัดขึ้นในวันนี้ถึงวันที่สิบกรกฎาคมนะโดยจะมีผู้เข้าประชุม ร่วมทั้งหมดแล้วนี่นะสิบประเทศด้วยกันครับหนึ่งในนั้นก็จะมีสหรัฐอเมริกาและมีอีกหลายๆประเทศนะครับซึ่งในขณะนี้ก็ทยอยเดินทางมาถึงจังหวัดนครพนมของเราแล้วครับ ซึ่งกำหนดการในวันนี้เนี่ยนะฮะ หลังจากที่รายงานตัวเสร็จเรียบร้อยที่ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีแล้วเนี่ยนะครับ ทางคณะผู้จัดนี่ก็จะพาผู้เข้าร่วมสัมมนาทั้งหมดไปศึกษาดูงานศิลปวัฒนธรรมที่ไหนครับแน่นอนที่สุดครับเรณูนครนะครับก็เตรียมฟ้อนบูไทยไว้กันแล้วกันฟังเรณูนครนะฮะ แล้วก็จะไปนมัสการองค์พระธาตุพนมนะฮะเสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่ในเมืองครับช่วงคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีประมาณนี้ครับ นี่ก็จะมีทางท่านดรสุรินทร์พิศสุวรรณอดีตเลขาธิการอาเซียนจะมาบรรยายพิเศษ ให้ฟังนะครับนี่ก็สำคัญเลยทีเดียวในช่วงเย็นวันนี้ครับถ้ายังไงยังไงแล้วเราก็เขาจะจัดกันที่หอประชุมศรีโคตรบูรณ์ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมชนีเอ่อบรมราชชนนีนะฮะ แล้วก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันอังคารที่แปดกรกฎาคมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับโดยทางท่านศาสตราจารย์นายแพทย์วันชัยวัฒนทรัพย์ จะมาเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้นะครับถ้ายังไงยังไงก็ท่านที่สนใจก็เชิญได้นะครับลุงพร้อมจะไปทำข่าวแล้วเอามาเล่า
ครับก็มาเพิ่มเติมเต็มหลังจากห้านาทีเพื่อนครูนะครับจากท่านผู้การสมพงษ์อุบวันเสร็จแล้วก็มาถึงเจริญพรคำจันทร์กับอาหารสมองนะครับจากวันนี้จากมติชนนะฮะ มติชนฉบับวันอาทิตย์ที่หกกรกฎาคมนะครับที่ทางของความสำเร็จ นะครับโดยผู้ที่ใช้ชื่อว่าจันรอนนะฮะบอกว่าที่ทางของความสำเร็จ ในวงสังคมของคนทั่วไปนะครับผู้ที่รับการยกย่องว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับก็คือผู้ที่สร้างฐานะตัวเองให้ร่ำรวยเหนือกว่าคนอื่น คนที่มีตำแหน่งในทางยศถาบรรดาศักดิ์สูงกว่าคนอื่นการยอมรับนับถือเช่นนี้ก่อให้เกิดค่านิยมในสังคมทั่วไปนี้ว่า ผู้ประสบความสำเร็จคือผู้มีฐานะร่ำรวยนะหรือผู้ที่มีอำนาจด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ ค่านิยมนี้เองนะฮะที่ก่อกระแสการให้การดำเนินชีวิตของคนส่วนใหญ่มุ่งไป ทางนั้น เมื่อความต้องการของมนุษย์ในระดับที่เป็นสัญชาตญาณก็คือความต้องการได้รับการยอมรับ เป็นสัญชาตญาณเดียวกับสัตว์ที่ต้องการความเป็นจ่าฝูง เมื่อเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับก็สามารถสร้างการยอมรับให้เกิดขึ้นได้จึงเกิดแรงผลักดันของสัญชาตญาณดังกล่าว ให้คนที่ดำเนินไป ให้ดำเนินชีวิตไปตามกระแสต่างพากันอวดความสำเร็จในความหมายของคนทั่วไป ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าการใช้ชีวิตของคนในสังคมมากมายนะครับในทางอวดร่ำอวดรวย อวดกับ อวดกันตั้งแต่เครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวจะต้องโชว์ได้ว่ามีราคาแพงนะครับเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องประดับแบรนด์เนมเพื่อให้คนที่พบเห็นได้รู้ว่าราคาแพง ไม่ร่ำรวยไม่มีปัญญาใช้ รถราอาหารการกินบ้านช่องล้วนมุ่งไปที่ประกาศความร่ำรวยที่เหนือกว่า สรุปความได้ว่าอะไรก็ตามที่จะทำให้คนอื่นเห็นแล้วรู้สึกว่าร่ำรวยกว่าคนอื่นถือว่าเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จแล้ว เช่นเดียวกับอวดตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์จัดเลี้ยงฉลองกันใหญ่โตเมื่อได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนชั้น ก็เป็นการประกาศความสำเร็จตามกระแสสังคมทั่วไปเป็นชีวิตแบบคนในโลกทั่วไป ซึ่งมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เห็นว่าการกำหนดความสำเร็จของชีวิตแบบนี้ไม่น่าจะถูกต้อง เพราะเป็นการให้ค่าความสำเร็จโดยให้สิ่งภายนอกเป็นตัวกำหนด ไม่ว่าความร่ำรวยยศถาบรรดาศักดิ์หรือกระทั่งการยอมรับนับถือจากคนอื่น ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งภายนอก คนกลุ่มหลังมองเราควรจะใช้ปัจจัยภายในจิตสำนึกของเราเองเป็นตัวกำหนดความสำเร็จมากกว่า อย่างเช่นเรามีชีวิตที่มีความสุขหรือไม่ ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ด้วยยศถาบรรดาศักดิ์และร่ำรวยอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ บางคนในกลุ่มนี้นิยมชมชื่นในการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายนะครับบางคนไปไกลถึงขั้นมองว่า ชีวิตที่เอาแต่หมกมุ่นกับการแสวงหาสิ่งภายนอกนะครับยิ่งทำให้เกิดความวุ่นวายภายในจิตใจของตัวเองไม่รู้จบ ยิ่งสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อความร่ำรวยมากหรือดิ้นรนเพื่อตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งยิ่งใหญ่มากเท่าไร จะยิ่งเป็นภาระให้จิตใจต้องยุ่งยากทั้งการ ทำให้ได้มาและรักษาไว้ ไม่ให้สูญเสียไป เป็นการสร้างภาระให้กับชีวิตมากกว่า ความสำเร็จของชีวิตควรวัดจากจิตใจที่เป็นอิสระนะครับไม่ต้องถูกผูกมัดให้ต้องรับภาระเรื่องแบบนั้น คนควรเกิดมาดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งเบาแทนที่จะหาอะไรต่ออะไรมาแบกให้หนักอึ้งในความรู้สึก ความสำเร็จจึงถูกตีความแตกต่างกันไป เป็นการวางความสำเร็จไว้คนละมุมคนละที่ทางของชีวิต มาถึงตรงนี้นะครับหลายคนคงทบทวนและถามตัวเองว่าแล้วความสำเร็จของเราคืออะไร มีที่ทางอยู่มุมไหน และอาจจะมีบางคนที่ถามเลยไปถึงว่าจริงหรือที่ชีวิตต้องมุ่งไปสู่ความสำเร็จ ชีวิตไม่ต้องมีที่ทางให้กับความสำเร็จไม่ได้หรือ <laughs> อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ดีเหลือเกินนะครับว่าความสำเร็จนั้นต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ร่ำรวยหรือ หรือความสุขอยู่ที่ความพอดีพอเพียงนะครับดูบอลก็ดูไม่ทันก็ดู ข่าวก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องไปอดตาหลับขับตานอน <laughs> ไม่ได้นะครับบอกบางคนว่าสี่ปีมีครั้งนะครับตอนนี้ฟุตบอลโลกที่บราซิลนะครับมาถึงสี่ทีมสุดท้ายแล้วโอ้ยสุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับบราซิล เยอรมันอาร์เจนตินาฮอลแลนด์นะฮะพักสักวันสองวันเนาะแปดเก้าพบกันอีกครั้งหนึ่งอ่าเติมเต็มพลังชีวิตนะครับ Life is enjoy นะครับใช้ชีวิตด้วยความสุขนะครับเพลิดเพลินไปเรื่อยๆ นะครับด้วยความรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์ พร้อมพันธ์กุลภาและสมพงษ์อุมวันขอบคุณครับสวัสดีครับ